สวัสดีคลิปครับ มีกุญแจแล้วเด้ในนี้เท่แล้วเด้ อิหยังล่ะ อิหยังดังพุ่งพุ่งพุ่งแล้วบัดนี้ รถขึ้นมาเร่งเลยครับ มา เสียงเทอร์โบไม่เพราะครับ ไม่วีดไม่วาดไม่อะไรเลย ไม่สมเครื่องเทอร์โบเลยครับ ได้ทีมงานยูทูบเบอร์ครับมาช่วยกันซ่อมครับ บ่าวตะกับบ่าวหมู อ้วนคือเหม็นแสบตาแต่เนาะเนาะ เอา มาเลย ออกไปรอเทรลเลอร์ครับออกไปรอเทรลเลอร์เดี๋ยวเช็คระบบเบี่ยงท่อระบบตู้
แก้วไปแล้ว แก้วที่ถูกเรียกเกิดไปแล้ว แสบสาย
จะเลี้ยวสิแม่มันเอียง มันเอียงอย่าไปเลี้ยว ถอยไปตรงๆถอยลงไปตรงๆก่อน ถอยไปถอยไปเอง ถอยไปเลยถอยไปเอง
มาแล้ว
เอ้ากูได้เอาเทเลอร์มารับเหรอ โอ้เทเลอร์มารับแล้ว เสียปิ๊กวะ
เอาเทเลอร์สิปีก เออ
ถ้าเราไฟพอลูกแก
แกขึ้นมาวะ เจ้าสั่งเขาแม่
รู้แล้ว เออปูหางเลยปิ๊กเลย เสียปิ๊กมารับครับเสียปิ๊ก
รถสิปิ๊กนี่
เออ
ไอ้เลยใหญ่ไอ้ก็เลย
กูเลย มันมาอย่างวะ บอกมันมานี่หมู บอกมันมานี่
เดี๋ยวไปบอกแกไป สายพานใหม่วะ ฮะสายพานไฟเขาใหม่ ต้องถอดออกนะ
โอ้โอ้ ดับดับดับ ดับก่อน ดับดับดับ
สายพานไฟเขามันใหม่
ต้องถอดออกก่อน ใหม่เลยบ่
โคตรไงกลุ่มๆเลยเหรอ
มันหมุนตลอดเนาะ
พี่ปิ๊ก สวัสดีครับ ยัง
มาหาบ่
มาครับทีนี่
มาหาบ่
เอ้ากล้าให้ขึ้น
กล้าให้ไปบ่
กล้าให้ไปวะล่ะ ประมาณ
ประมาณ4 ตันฮะ
4 ตัน 2เลย เอ้ยมาแต่จังหวะดีเถอะวะ เดินไปเข้ามามันเดิน
คนไปส่งเลยนี่ตรงไหน รถเจริญ
ศูนย์เด็ก สร้างแสบสร้างแสบ
ไปวะ
เจ้ามาอย่าง
มาตะเกียวเข่า
คือเลยมาพอดีแฮงเถอะคือจังแบบหูเวลาเลยไหม
จาก
โอ้บุกลวง
กูเลย
มาจากไหนบุกลวง
รถไกลหลับ
แซมดวง
เรียบร้อย
ป้าป๋ามันน่ะมั้ง ป้ามิม
เป็นอย่างอีก
ก็สิมารอทะเลคือจังหูเวลาดีแท้
นี่รอดที่เหลือด้วยนี่
พอดีเลยเอาขี่เทเลอร์มานี่
จะมาพอดีเลย อันนี้เตรียมขึ้นเทเลอร์บ่นี่
เออ แต่หมู่นั่นไปต่อบันไดอยู่จักสิได้บ่ได้ คันใหญ่10ล้อน่ะ
เอาเขาก็ขึ้นรถไอ้ปิ๊กเนี่ยไปก่อนย่ำนั่นแหละจะเอาคันนั้นไป
เออ เอาว่ามันหูเวลาไหม ตั้งมาอย่างนี้มาเล่น
มาเบิ่ง
มาเบิ่ง
เออ เวลาเป๊ะเลย
เข้ามา มันใหม่เลยเหรอ
ไม่ต้องถอดออก
ไงกลุ่มเลยเหรอ
เนาะ
ก็ต้องใช้ นี่จะไหนวะ
คอยว่าถอดออกก่อน
ถอดออกก่อน
ย่ามเขาไปเกี่ยวเขาที่จะไป
ก็ดับเครื่องใส่เนาะปึก
เดี๋ยวไปเกี่ยวมือนี่ก่อน
ปึกกูมันปานนั้นบ่
เดี๋ยวค่อยแก้
บัดย่ำเอาตีเท่เอาเต็มอูแล้ว
ปีหน้าเขาจังเฮ็ด
ใส่เลย
มาหมุนหน่อย
เขาล่องกันจะเฝ้าถอดหรือว่าล่องกันว่ามัน
จังได
ดึงออก
หมุนบ่นะ
เอ้ยดมเดี๋ยวลองก่อนว่ามันสิหมุนบ่นี่
หืม
เดี๋ยวเอากัน
ลองก่อนว่ามันสิหมุนบ่
เดี๋ยวเด้อ
ลองก่อนว่ามันสิหมุนบ่อย่ามันบ่หมุนนะ
ใส่เขาไปเต็มแล้ว
บ่หมุนดอกนี่
ตาย
ฮะ
หมุนอยู่บ่วะ
เดี๋ยวลอง
เป็นจัง
มันคือ
ให้ขึ้นนั่น
คือเป็นขัด
เนาะ
ลองมึง
เอามันอยู่ท่านี่เนาะมัน
เอาที่หลัก
เอาสิล่ะ
ไป
ได้แล้วบ่ทันได้ถอด
บ่ทันได้ถอด
มึงถอ ยัง พอแล้วพอแล้ว พอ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  พอ ดับก่อน ดับดับดับ
ดับดับ ดับดับดับ
ยังวะ
ผมว่าตุ๊กตามันต้องมาอยู่ผีวะ มันไกลโพดไหมมันโหนไหม
ไปเกี่ยวของมือแหลกกันตายเลย
แต่ไปเลย
ยังตาย
พี่ปาก
เฮ้ยรถมึงเกี่ยวอะไรยังบักเคบักแดนรถไหมมึงไปเองเกี่ยวอะไรยัง
นั่นมันหนักมือแห้งเลยบอกเลย
เกี่ยว
นั่นเห็นมันบ่หมุน
โอ้ที่จริงพี่ที่จริงจับหมุนกับหมุนดิ คือแต่ว่าใส่ตอนนั้นบ่ทันใส่ทอเหงาหรอก
มันบ่หมุน
กับเขาบูดอีกแล้วนี่
พอดีเสลอมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวแกะระบบมันกันครับเจอกัน